ครับผมก็สวัสดีคนนะครับคลิปนี้อยู่กับลมเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดมอเรลนะฮะ
โอ้เราก็ดูไม่ออกวะ
ดอกใหญ่ด้วยเนี่ย
ซึ่งทีมงานเราเจอแล้วนะฮะ
แบงค์ดู
คนแรกเลย
ใหญ่มากๆนะฮะ
คนแรกเลย
เดี๋ยวมันจะมีเพื่อนมันนะ
มัน จะเหมือน
อ๋อ
ต้นเปลือกสนเลย ต้นสน
นี่นะฮะนี่คือดอกแรก
ดอกแรกแหกมัน
โอ้โห
ใหญ่ด้วย
ใหญ่
เราดูไม่ออกเลย
ยังใหญ่ยังใหญ่
เหรอ
ใหญ่จริงนะฮะ
ดีใจดีใจมัน
อันนี้ดอกอะไรนะเห็นอะไรนะ
เหมือนดินเลย
มันเหมือนต้นสน
มอเรลครับ
เหมือนดอกสนเลย
นี่นะ
เหมือนดอกสนเลย
ใหญ่จริง
พี่น้อยแม่ตาดีว่ะ
มองจนตาลายอ่ะ
มันอันนี้ มันนี่พอดี
เห็นมอเรลเหรอ
ตัดแล้วนะ
ตัดแรกตัดแรก
นี่นะฮะ
มันมีเพื่อนมันซ่อนดูอยู่ปะ
อุ้ยดอกแรก
มอเรล
อย่าเพิ่งตัดโอ้ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
นี่เรียบร้อยนะฮะ
ถ่ายให้ถ่ายให้
ดอกใหญ่เลยนะคะ
เราได้แล้ว
ถ่ายให้
อย่างนี้ไม่ได้เรียกแก่ใช่ปะ
หนึ่งสอง
โอเค อันนี้ไม่แก่
โอเค
อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะเนี่ย
มันมีใหญ่กว่านี้อีก
จริงเหรอ
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะฮะ
ที่เขาได้
โคตรอร่อยอ่ะ
ย่าง
ใส่สปาเกตตี้ใช่ไหมเออเหรอ
เนี่ยอู้ตาดีนะเนี่ย ตาดีกว่า
เออ
นี่นะฮะเจออีกหนึ่งดอกนะฮะ
เราอีกเมื่อกี้เรายัง
ยังเล็กอยู่เลย ต้องเอานะฮะ
ปกติเรามาเห็นก็จะประมาณนี้แหละรุ่นนี้แหละเนาะ
เพราะเราเดินทางมาไกล
เฮ้ยอันนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
เฮ้ยถือว่าประเดิมได้ดี
เออ
แสดงว่ามี
ถ้ายังเห็นอย่างนี้ก็โอเค มีความหวัง
แสดงว่ายังไม่มีคนมาเก็บ หรือว่าเขาหาไม่เจอ
มีอยู่ก็หาไม่เจอ
โอเคเดี๋ยวเราหาต่อนะฮะ
อารมณ์มันดำๆนะ
นี่ครับเจออีกแล้วนะครับผม
น่ะ
ไหนวะอ๋อ
น่ะ
ไม่ใช่มันมีสองสีเว้ย
นู่นเอ้าเหรอ
เออ
มัน นี่
นี่นะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าตามัวมัวจะมองเห็น
โอ้ย นี่สองดอกนี่ฮะ โอเคตัดเลย
โอเคหาอีก มันแอบแบบ อำพรางเก่งมาก เราได้เยอะแล้วก็ให้เขาไป
นี่นะครับโอ้ยสวยกำลัง นี่ยะเจอแล้วนะฮะ นี่ นี่อีกดอกนึงนะเห็นไหมน่ะ
นะอ้าวเออวะ
ใกล้ๆกันนะ <laughs> มันจะมีเพื่อนมันจะมีเพื่อน
<laughs> ตาดีวะ
นี่ฮะ ทีมงานเราเจอแล้วนะครับผม
เออ ดอกนึงดอกนึง
บางทีมันจะขึ้นแบบเป็นกลุ่มๆนะ
เหรออืม
อ่ะฮะ ยะ จัดไป
โอ้ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเนาะ น้อยหัวน้อยหัวน้อย
<laughs> ตัดไปด้วยมาเราเดินทางมาไกลเราต้องเอานะฮะ
เด็กเล็กแดงก็อย่าให้เหลือ
<laughs> นี่อุ้ย
เกิดเด็กๆอยู่เลยยังเลย
โอ้นี่นะฮะเราเจออีกแล้วนะฮะตอนนี้ซึ่งเรากำลังแบบค่อยๆย่องนะกลัวจะเหยียบ
ตัวเจอเหมือนกันก็เลย
เนี่ยมันมีเล็กมากเลย
<laughs> นู่นก็มี นี่ รถตัด
เอาแบงค์ไป
นู่นนี่แบงค์
ให้แบงค์ไป ให้แบงค์
แบงเก็บมาก
เนี่ยครับ
ให้แบงค์มา
มอเร็ว
นะแบงค์มาเลย
แล้วตรงนั้นพี่ออสเห็นปะ
เห็น
แต่มันเล็ก
แล้วก็ตรงนี้สองดอกเนี่ย
อือฮึ
เยอะ
นี่ฮะ
เสียดายเนาะอีกอาทิตย์หน้าพอดีนะเนี่ยถ้าคนไม่เก็บก่อน
กำลังใหญ่ใช่ไหม
ไม่ก็แห้ง
พรุ่งนี้อาจจะหมดแล้วก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้คนมาไม่ก็วันนี้กัน
เอาแบงค์ตัด
มาเชฟ
ตัดแล้วนะตรงนี้
มาตัดตรงนี้
ให้แบงค์เก็บมั่ง
เฮ้ยข้างในมันไอ้นี่แล้วอะ
มันแห้งเหรอ
ข้างในเป็นเหมือน
มันกวง
กวง
มันกวงอย่างนี้แหละ
เอาเหรอ
ของแท้ต้องกวงนะข้างใน
เอาเหรอ
นี่พี่ออสเห็นอีกสองดอกปะ
เห็น
นั่นแหละจัดไป นี่เฮ้ยตรงนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะฮะ work อยู่ work อยู่
อ่า
เชฟกำลังเมายาลมอยู่นะตอนนี้
โอ้
<laughs> ซึ่งเมายาลมอยู่
เล็กมากเลยมันเล็กอะมันไม่น่าเขาบอกว่ามัน ขึ้น
ระวังมันหนามไอ้นี่นะระวังมันอันนี้มันหนามนะ
คนนั้นที่บอกลมอะบอกว่าอีก3 อาทิตย์อะ
มันจะคันๆอ่ะฮะ
อ๋อเหรอเวียดนามเหรอ
อ่ะฮะ
หนาวอะไรนะ
อันนี้มันไม่อยู่ลึกเราตัด
อ๋อตัดได้เลย
ตัดได้เลยครับ มันไม่ได้ไอเขาเรียกอะไรนะ รากมันไม่ได้อยู่ลึกอ่ะ
อ๋อลากได้อยู่เลย
อ่ะฮะนิดเดียว
หนังมันอยู่บน
อ่ะฮะ
เอาตัดออกได้เลยเหรอ
ตัดได้เลยครับ นี่ครับเชฟครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกกับการเก็บเห็ดมอเรลของเรานะฮะ
มอเรลตามธรรมชาติ
อืม
เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่เจอกี่ดอก6 ดอกเหรอ
เราต้องเอาไปตากแห้งใช่ไหม
ประมาณ 5-6 ดอกอะ โอเค
ใช่ไหมเขาต้องไปตากแห้ง
มีดอกใหญ่ด้วย
อุ้ยมาตาดีอ่ะที่ตาไม่ดี
แบงค์เอาไป
ตาดีจังเลย
แสดงว่ามันมีเพื่อนมันต้องมีเพื่อน
เออ
ต้องแถวเนี้ยนะ
นั่นอีกดอกนึงนะโอ้ยพี่ออสนี่
อ้าวหู เฮ้ย
โอ้ยเป็นดอกใหญ่เลย
โอ้ยไม่ใช่โถ่เอ้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
คิดว่าใช่มันเหมือนน่ะ
จริงมองไอเนี่ย
มันเหมือน
สังเกตตั้งแต่เดินแล้ว
เล็กมากเลยอ่ะ
เหมือนมาก
อาทิตย์หน้าพอดีเนาะ ที่หน้าสอง
แม่งเหมือนไงเหมือนจริงโอ้โหเราคิดว่าใช่ฮะ
คนเคยหามันเห็นมันก็รู้นะ
ก็ทีแรกเราบอกว่าจะมาวันที่อาทิตย์หน้าไง
รู้เลยว่าใช่เห็ดอะไรอย่างเงี้ย
เห็ดมันหลอกเรานะฮะเมื่อกี้
นี่สองดอกนี่หว่า
ก็ใช่ไงถึงบอกว่าสองดอกนี้
โอ้ ยมันเพิ่งจะเจอแดด
นี่เฟียต้องอยู่แถว
มันชอบอยู่ตามแบบว่าชื้นๆแบบดินทรายดินทรายโอ้
รวมกลุ่ม
อุ
โห้
ยสวยเลยโดนแดดยิ่งสวยนะฮะ
สวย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  หอมเลยหอมเหมือนเห็ดฟาง
โอเค นี่ทีมงานของเรานะฮะทีมงานโอเคเดี๋ยวเก็บต่อมี
อยู่ใจ
ถือว่าดีนะถ้าเจอขนาดเนี้ย
อุ้ยตาดี เนาะ
โอเคเดี๋ยวหาต่อ
ยังไม่ได้สักอันเลย
ต้องเจอนะต้องเจอนะ
โอ้ยลมก็เจอแล้วนะลมเจอแล้วหลายดอกแล้ว
<laughs> พี่ออยก็เจอแล้วนะ
เจอ นี่
นี่โอ้โห
โอ้ยดอกใหญ่มากเลย
สวยงาม
โอ้ยเอ็งเจอตรงนี้แล้วนะ
นี่ฮะ
อ่ะเก็บเลย
เก็บเก็บเก็บ
นี่ฮะเชฟเราเจอแล้ว
ปาดเก็บ
เชฟเราโหฝีมือ
อยู่ใกล้ๆนั่น
ยอด
เออ
น่ะ
สามดอก
ดูสิเนี่ยมันแฝงตัวอยู่ตามเนี่ย
มาถ่ายให้แล้ว
อืม
หนึ่งสอง
อันนี้อ้วนอันนี้อ้วน
น่าจะเจออย่างนี้สัก 5-6 ดอกอะเนาะ
มีแมงมุมด้วย
โอ
อ่า
้
โดนแมงมุมกัดแล้วเนี่ย
สุดยอดสุดยอดนี่คลัสเตอร์ โอ้โหดิเสียงโอ้โห
โอ้โห เสียงกึดกึด
โอ้ใหญ่มากถ่ายรูปพี่น้อยหน่อย
ว้าว
เริ่มหายเมาละ
เนี่ยฮะหลังจากที่เชฟเราหายเมายาลมแล้วฮะเขาเจอเห็ดแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อ
ไม่ต้องนอน รู้ทางเลยเนาะ
จอดปะเขาก็เลยเลยไปอย่าง
ใช่
นี่นะฮะ
งี้ปะ
จอดกันเต็มเลยนะเรามานี่แบบ
นี่
มันมองไม่ค่อยเห็นนะ
เดินสวนกับเขาอ่ะ
โอเค เชฟเราเจอแล้ว
เราน้ำตาเดินไปน้ำตาไหลไป
<laughs> ยังปรับสภาพอยู่เชฟเราปรับสภาพอยู่นะฮะตอนนี้
มันต้นไม้มันเยอะเลยเราก็เลยมองยาก
อืม
โอ้ยยาเจอแล้วตัวนี้ขายาว
เออ
พี่มาตัดหน่อย
ไหนวะ
นี่
เอ๊ะอย่างนี้เห็นนะ
อ๋อ พอแดดจ้าเขามองไม่เห็น
นี่ฮะ อันนี้ขายาว
นู่นการนึงนู่น
โอ้ ไหนวะ
นู่นไง
โอ้เออนี่ไงพี่
โอ้ยนี่ขายาว เฮ้ยมันมีเห็ดไอ้นี่ด้วยนะเว้ยเนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่
น้อย
นี่
พี่ใส่พี่ใส่ไปพี่เก็บไปพี่ไหม
เออนี่ไง
เห็ดอะไรไม่รู้
เก็บเมาเปล่า
ลอง
เรียบมา
<laughs>
พูมาเก็บมาเต็มเลย เก็บอะไรก็ไม่รู้
นี่เจอจนได้นะครับเจอแล้ว
เออแต่ก้านมัน
ยาวขายาว
อันนี้ก้านยาวดำสวยๆ
ก้านอวบอยู่
สามดอกเลย
โอ้นี่นี่นี่นะฮะเราเจอดอกแล้ว โอเค
สามดอก
นี่นะฮะลักษณะของเห็ด มอเรลที่เราเจอนะฮะ ป่าเขาจะเป็นแบบนี้ก็จะมองหายากๆหน่อยนะฮะ โอเค
น่ารักน่ารักสามดอก
แล้วพี่เขาเจอแล้วเราจะไปดู พี่เขาเนี่ยเนาะ
อันนี้เหยียบไปแล้ว
ไม่ได้เหยียบแปะเด็กตรงนู้นมันเด็ดมาตรงนี้ขึ้นตรงนี้
นี่พี่เขาเจอ อุ้ยเป็นไง ดำดี
นี่มันคนละพันนะ
ขายาว
อันนี้ขาสั้น หายมาเลยพี่น้อย
เออ
<laughs> นี่นะโอ้
โอ้ยแต่มันเริ่มแห้งนะข้างบนมัน
ได้ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี่
โอเคหาต่อ
ยังเล็กๆอยู่ตาดีตาดีไปด้วยไปด้วยดีกว่า
นี
แบงค์เจอยั่ง
มาอีกแล้วนะฮะ
ตามก้นไปดีกว่า
เออตามก้นพี่น้อยตามก้นลมไป
<laughs> ตอนนี้เรา เจอซึ่งมันอยู่ ไกลๆนะเราเห็น คิดว่าใช่นะคงไม่หลอกนะ <laughs> ใช่นะมันใช่
เดินดุมๆไปเป็นก้อนหิน
มันใช่มันไม่ใช่ก้อนหิน โอ้ยสองดอกเนาะ นี่เราเจอตรงนี้อีกดอกนึง นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยตัด นี่ดอกนึงนะ ฝนหรือลม
ระวังต้นไม้ มาลมแรง
นี่ฮะ สองดอก โอเคหาต่อ คือ
ขึ้นกับ
มองยากมาก ยอด เออ
ดูดิ
นี่เป็นไงเจอแล้วครับ คือเบอร์เริ่มเทิมเลยดอกนี้ ทำไม โอ้ยยา
ใหญ่มาก
โอ้ยนี่ใต้ฐานเป็นงี้นะนี่ อียสุดยอดยังใหญ่ จะหนักจะเต็มนะฮะดู
อุ้ยอุ้ยพี่เอ็มเนาะ มันหลุดอะเอาออกมา
งัดมามีด
มีด เนี่ยเสบียงเรานะฮะ
ไม่มีมีดผ่าเนี่ยไม่ต้องผ่าหรอก
มีหนูมี
มีดเก็บเห็ดนั่นไง
มีดเก็บเห็ดไม่ได้ล้างอะดิ
หนูมีมีดอันนี้ไม่ได้ใช้
นี่นะโอ้โห กลางป่าของแท้นะ
โอ้โห เปิดร้านขายอาหาร
ดูดิ กลางป่ามาก โอ้เชฟ
ไม่ออกเว้ย
เราก็กินอันนี้อันเดียวนะ
มันกินนะ
ข้าวปลา
เยอะมากกินใน3 มื้อ3 วันนะไม่ใช่3 มื้อ3
แถว
วัน
โอ้ตาย อย่ามา
ถ่ายรูปกันโอ้ยไม่ได้ว่ะมาไม่ได้ว่ะ
เออ
หมาเห่าหมาอยากกินด้วย
เออมาเด้อ
เออ
หมา
หมาอยากกินด้วยนะฮะ หมายังหิวเลย
เห็นจาน
ใหญ่มาก
โอ้ใช่จริงด้วยพี่
ว้าว นี่ฮะ1 2 3 4ยังใหญ่ ว้าว ใหญ่มาก สุดยอด
ว่าแล้ว ดินมันได้นะ
ว้าว โอเคเดี๋ยวรอทีมงานมาตัด
ไอ้ที่เราเห็น
ต้นไม้อะต้นไม้มันโดนเผาป่า
ดอกเล็กๆกันเหรอ
ใช่
ดอกมันกินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เห็นใคร <laughs> ไม่เห็นใครเคยกินไม่เห็นใครกิน
น่าจะไม่ได้นะครับ
อุ้ยโชคดี
โชคดีมาก
ใหญ่มาก
แบ่งกันแบ่งกัน
เห็นสีขาวไม่เห็น
โอ้โห
เห็ดคือเห็ดอะไร
เห็น
น่าจะกินได้นะ
ว้าว มาดูดิ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ถ้ามันโผล่มาอย่างนั้นเออพอเห็นหน่อย
เห็นไหม
เนี่ยดอกนี้น่าเห็นก่อนคนนั้นตัวแรกใช่ไหมเห็นดอกแรก
ตอนแรกเห็นสองอันก่อน
โอ้โห
แล้วก็มาเห็นอันใหญ่
ยกเครดิตให้เขาเลย
โอ้ยมีค่อยๆหาค่อยๆหา
มันนี่ลม มันนี่ลม หาเจอก่อนใครเพื่อน
โอ้ย สุดยอด ว้าว
ดมด้วยนะดมจนจะเวียนหัวแล้วเนี่ย
ทำไมเดินแล้วเดินนี่เดินลงไป
เรากันอยู่กัน 3-4 คน
ใหญ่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  ค่อยค่อยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ฝั่งนี้จะใหญ่กว่าตรงนั้นเนาะ
โอ้ยดอก
ตรงนี้ดอกใหญ่ตามธรรมชาติ
โอ้ยนี่อ้วนนี่อ้วน ว้าว
อะไรคะ <laughs> เล็งเต็มที่ไม่เห็น
แบงค์มานี่เลยแบงค์มาเอานี่มา แบงค์มาเก็บตรงนี้ <laughs> โอ้ยนั่นดอกเบลเลอร์เลยโอ้โห เฮ้ ใหญ่ นี่ดอกนึงนี่
เอ้ามันจะอยู่ใกล้ๆกัน แสดงว่าละติจูดนี้แหละ <laughs> ละติจูดนี้นะตรงนี้
โอ้พี่เอได้แต่ใหญ่ๆเว้ย
เอ้าเหรอเมื่อกี้เราจะเดินไปทางนั้นแล้ว <laughs> ทำไมเราไม่เห็น แสดงว่ามันชอบอยู่ใต้ต้น เสียงอะไร
พี่เอตาม
เอาเลย ตกใจนึกว่าหมี
ลูกเห็บตกแล้วพี่
เห็บก็มาแล้วเอ้า ไหนล่ะละสายตาไปแล้วก็
นี่ นี่
ตัวเองนะอธิษฐานให้ลูกเห็บเนี่ยมาจริงๆแล้วเนี่ย
นี่ดอกหนึ่ง
หนาวมาก บนเขาหิมะเต็มเลย
โอ้ ลูกเห็บตก
ส่งจริงด้วยเป็นไงอะ
จริงด้วยเลยไม่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะพูดถึงก็ใช่เลย
<laughs> เอ้
นี่ snow แล้ว
ครบแล้วครบทุกฤดูแล้วเนี่ย
สโนมาจริง
ถึงว่าเย็น
ปวดหูมากหนาวมาก
นั่นเขาเจอเห็ดเหรอ
อ้าวเจอเห็ดเอ้าเมื่อกี้เดินมาเมื่อกี้ตรงนั้นน่ะ
ใหญ่ใช่ไหม
โชคดีเลยโอ้ดอก
โอ้
โอ้แบงใหญ่มาก
ว้าว
ฟ้าเมื่อกี้นี่ก็เดินมาตรงนั้นน่ะ
นี่ฮะเก็บเห็ดวันนี้คือแบบว่า
พลาดเข้าสิดา
หนาวฝน แล้วตอนนี้หิมะครับผมโอ้โหสุดยอด
หิมะ
นี่ดอกหนึ่ง จริง ใช่ยะ นี่ฮะดอกนี้โอ้ย อยู่ใต้เลย ใต้หญ้าเลย นี่ฮะ แต่มองไม่เห็น โอเค นี่ใครเห็นกันไหมมองเห็นกันไหม อยู่เนี่ยแล้วลูกสนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วเหมือนกันนะเหมือนลูกสนมาก ที่เราเห็นนี่คือเห็ดสมองนะฮะ เห็ดสมอง โอ้ยสมองนี่แม่งน่ากินว่ะ
เนี่ย ฮะมากินได้ไหม
<laughs> เห็ดสมองนี่เห็ดมอเรลอีกอันนึงอ่ะทำไมไม่เอาอ่ะ
ไหน
หน้าข้างเห็ดสมองน่ะ
โอ้ยดอกเล็กนิดนึง
เอาดึงเห็ดสมองเอามาให้ดูหน่อย เนี่ยเห็นไหมลักษณะมันเหมือนมอเรลนะ
อ๋อ อ่า
เนี่ยเห็ดสมอง
กินได้ไหม
แต่เขาว่ามันมีพิษสะสมนะพี่
อ้าวชิบผงละ
ไม่เป็นไรคือถ้ามันจับอะโอเค
อ๋อ
จับโอเคแต่ถ้าหมายถึงกินอะแต่ที่แถวแถวยุโรปอะเขาเอาไปต้มน้ำก่อน ต้มน้ำหน่อยมาพี่เอโชว์หน่อย
ต้มน้ำออกก่อน
เยอะโอ้โหอันนี้ใหญ่ โอ้ยอันนี้ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย
เออใหญ่สุด
โอ้
ต้องเอาไปเปรียบกันหน่อยละอันไหนใหญ่สุดใครเจอใหญ่สุด
นี่ไงพอเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เออ ไอ้แบงค์ใหญ่กว่าเว้ย
สูสีเลยเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักแล้วแหละ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน
ได้เลยได้เยอะเลยนะ
พี่เอกับแบงค์ได้
ได้เยอะไหม
ใหญ่ๆสวยๆอะ
โอ้เห็นเลยใหญ่ๆที่สวยหน้า โอนๆวางเลย ตัดขาก่อนโอ้สวยเขาได้เยอะ เจ๋งเจ๋ง ขาไว้ตรงนี้ให้เชื้อมันเกิดสปอร์
นี่นะเห็ดสมอง
โอ้
ก็คืออยู่กับเห็ดมอเรลเลยนะ นี่นะฮะ
เอาไหม
เอาดิ
เอา พี่คิดว่าปวดขามา ไหนอะโอ้
นี่
เป็นเพื่อนกัน
นู่นนี่ตอนไหนวะนู่นเห็น เห็ดสมอง
ในสมอง
ไหนวะ
แดง
เมื่อกี้เห็นอันใหญ่มั้ยนี่อันใหญ่เห็ดสมองใหญ่ เนี่ย
โตเยอะๆนะลูกนะปีหน้าเจ็บเกิดเยอะๆนะ
เนี่ยเห็ดสมองอะ นี่ก็เห็ดสมอง
ฝั่งนู้นก็มีพาวแล้ว
เวลาอวดเห็ดกันแล้วนะฮะ
ได้นิดเดียว
นี่ถึงเวลา
ได้เยอะ
เยอะ
อวดเห็ดนู่น
แล้วได้เยอะแล้วได้
นะเนี่ย
นู่นดอกใหญ่นู่นน่ะ
เยอะนี่ก็เยอะนี่ก็มีแต่ดอก
เออ
โอ
ใหญ่ๆนี่ดอก้นี้ก็พอแล้ว
ยนี่ใหญ่สุดแล้วเนี่ย
เออ
อีเยอะ ยอด
กินอิ่มแล้วคนเดียวกิน
แน่นอนแน่นอนอุ้ยถือว่าได้เยอะกันมากนะงวดนี้
เออ ได้เยอะ
แต่ไม่ใหญ่นะนี่ขนาดนี้
ทำไมหาเจอ เออทะมึนทึนอยู่
นู่นไง
อ้าว เอ้ยทำไมเดินผ่านมาไม่เห็นล่ะ เออ
มันนั่งแล้วมันเห็นไงพี่ออส
ลองนั่งดู โอ้ย เมื่อกี้พี่ก็เดินผ่านออส ไม่เห็น
เนี่ยดำดำอย่างโอ้มแทบมองไม่เห็นเลยเว้ย
สีมันดำมืด
นั่งนี่เล็งไงเนี่ยเล็งก่อน
นั่งเลงนั่นเนี่ยนั่งไม่ใช่นั่งเลยนะนั่งเลงอยู่
โอ้ยดำใหญ่สวยอยู่กำลังสวยเลย
ทำไมไม่เห็นวะ ทำไมหนูไม่เห็นเจอเลยวะ เดินตามก้น <laughs> เดินตามก้นลมอุ้ยดอกใหญ่ด้วยนะ
ไปกันอยู่สองคนนะ
โอ้ยสวยดอกกำลังสวยเลย
แบบตึงตึงมากเอียดเอียดเลยเอียดเอียดเลย
เออ
นี่นะ ถือว่าใหญ่เลย ว้าว โอ้ โอเค นี่ครับจะพาไปดูผลประกอบการ
มันจะเละ
ที่
มันใช่ มันนี่
ได้กันมา
มันกึ่งสมองกึ่งโมเรล
ใช่
ดมดู
นี่มันกวงเห็นไหม เนี่ย
สมองมันก็คนละแบบนะ
นี่นะฮะ คือผลประกอบการ นี่น่าจะเป็น
ไม่
การเก็บที่ได้แบบเยอะมากนะครับ
เอาอีกไหมอาจจะแบ่งให้นี่
นี่ครับเรามาแอบดู
ได้เยอะ
เราไปทำอะไรกิน
เราแอบดู
ย่างเนยนี่แหละ
นี่นะฮะ
ย่างเนย
โอ้นี่
เกลือก็ได้แต่
มีอันใหญ่ๆ นี่ฮะ มีอีกนะครับ
ย่างแต่มาม่า
นี่
ตายแล้ว
แล้วก็นี่อีกถุงนึงฮะ ของเรา
โอ้โห
น่า เบ็ดเสร็จรวมกันน่าจะได้โอ้หลายโลอยู่นะ
น่าได้เยอะอยู่นะ
เป็น10เกือบ10 พาวถึงไหมพี่เอ ได้อยู่นะ
โอ้โห
น่าจะเกือบ10 พาวนะผลประกอบการ นี่ครับคือผลประกอบการที่เราเก็บมา
เยอะมาก
นี่คือหนึ่งใน ทั้งหมดนี้นะครับซึ่งโหถือว่าเยอะมากครับเป็นการเก็บเห็ดมอเรลที่ได้เยอะ ที่สุดเท่าที่เคยเก็บมานะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไปกันทั้งหมด5คนแต่ละคนก็ได้กันเยอะมากๆนะฮะ รวมคิดว่าน่าจะโอ้ย ประมาณ5โลเกินเผลอๆเกิน5โลได้ แล้วเห็ดมอเรลนี่แพงมากนะครับนี่ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปเก็บเห็ดมอเรลของเราไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
Because I have this medical debt that just grows like some mold in a basement. So please, please just be kind to me. ไม่มี insurance จ่ายยาที่หนึ่ง500เลย อยู่เดือนหนึ่ง